จับปึ๊บไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตีกลองนะครับ
อันนี้ชื่อแนะนำตัวก่อนครับ
อ่า วันนี้ผมชื่อ
ชื่ออะไรครับปื้ม
เด็กชายปราบผู้โรมนะครับ
ปื้มชื่ออะไรครับปื้ม
อยู่ป หนึ่งทับหนึ่งนะครับ
อายุเท่าไหร่เลยครับ
ปื้มชื่ออะไรปื้มครับ
ครับผม
ปื้มชื่ออะไรปื้มครับ
เอาวันนี้มีผู้ช่วยมาช่วยถ่ายด้วยนะครับผมเอาครับผม
ปื้มชื่ออะไรครับ
เอาเริ่มเลยครับผม
ปื้มชื่ออะไรครับ
เอาเพลงอะไรเอาลืมบอกบอกเพลงเอาเพลงอะไร ฮะ เพลงอะไรครับโปรด
เมาคี
เมาคีนครับผมเอาเชิญครับผมเอาได้ผู้ช่วยมาช่วยถ่ายด้วยครับผมอ่ะ เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์เออ คานขาแชกคานทะลุกนั่งมันเอามาให้หมดทะลุกนั่งมันเอามาหมดเอ้า มันฆ่าวัวเอ้ามันฆ่าควายเคาะดังๆหน่อย <laughs> เยี่ยมครับผม อ้าววันนี้เท่านี้ก่อนครับวันนี้วิชาดนตรีเนาะ ครับผมอ่ะสวัสดีครับฝากช่องเลยครับ
อย่าลืมกดติดติดตามช่องคู่หูนรกแตก
ครับผมขอบคุณครับ
ต้อย
เอาผู้ช่วยตากล้องครับตากล้อง ขอบคุณครับด้วยตากล้องขอบคุณครับ
ครูครับ
ครับผมอืม
ต้อย